กระแสของครูกายแก้วที่ได้รับการกล่าวขานถึงในช่วงเวลานี้ยังสร้างความสับสนแก่ผู้คนในสังคมทั้งเรื่องรูปลักษณ์รวมทั้งมีการแชร์ข้อความของบุคคลบางกลุ่มว่าต้องบูชายัญสัตว์เล็กเช่นหมาแมวกระต่ายรวมทั้งบางคนยังบอกวิธีการทรมานโดยการเชือดสัตว์เหล่านี้และนำเลือดสัตว์ไปบูชายัญครูกายแก้วขณะที่ทางองค์กร Watchdog Thailand ออกมาจับตากระแสที่เกิดขึ้นในประเด็นการทารุณกรรมสัตว์ ในส่วนของพื้นที่เชียงใหม่มีรูปปั้นครูกายแก้วตั้งให้ผู้เลื่อมใสเข้ากราบไหว้ขอโชคลาภมานานกว่า 6 ปีลูกศิษย์ของผู้สร้างครูกายแก้วต้นตำรับองค์แรกยืนยันกรณีบูชายัญนั้นไม่มีแน่นอนเผยความจริงครูกายแก้วจะบูชาด้วยผลไม้ของหวานและทองเท่านั้นทางด้านนักโหราศาสตร์และผู้ดูแลศาลพระพิฆเนศในเขตเชียงใหม่เปิดเผยกับทีมข่าวว่าการที่ใครจะมองอย่างไรเป็นสิทธิ์ของเขาเราห้ามไม่ได้ในฐานะที่ตนเองเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุชาติรัตนสุขผู้สร้างรูปปั้นครูกายแก้วเป็นคนแรกเคยบอกว่าพระธุดงค์องค์หนึ่งเชิญครูกายแก้วมาจากกัมพูชานำมามอบกับอาจารย์ถวิลและต่อมาได้นำมามอบให้กับอาจารย์สุชาติโดยสิ่งที่มอบเป็นจิตวิญญาณไม่ใช่แบบเป็นองค์ซึ่งก็ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับนครวัดแต่อย่างใดจากนั้นทางด้านอาจารย์สุชาติได้มาวิเคราะห์ถึงรูปร่างตัวตนของครูกายแก้วตามจินตนาการโดยปั้นองค์แรกออกมาคล้ายกับลิงนั่งกอดเข่าหลังจากนั้นก็หล่ออีกองค์มาเป็นรูปนั่งขัดสมาธิถือเป็นต้นแบบครูกายแก้วองค์แรกปัจจุบันยังอยู่ที่บ้านของท่านโดยการสร้างถือว่าสร้างขึ้นมาส่วนตัวเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ต่อมามีการแพร่หลายมากขึ้นฉะนั้นใครจะบวงสรวงท่านก็ไม่ผิดเพราะมีความศรัทธาและเป็นการตอบแทนครูบาอาจารย์โดยใช้เครื่องบวงสรวงที่ไม่มีเนื้อสัตว์หากจะเป็นหัวหมูเป็ดไก่ก็ต้องทำมาจากถั่วเท่านั้นส่วนลูกศิษย์จะกราบไหว้ด้วยผลไม้น้ำผึ้งหรือทองคำสำหรับคนที่บนบานแล้วเกิดความสำเร็จส่วนกระแสการนำหมาแมวกระต่ายไปบูชายัญครูกายแก้วนั้นยืนยันว่าเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเท่านั้นใครจะมีความเชื่ออย่างไรก็ไม่สามารถห้ามเขาได้แต่สิ่งที่ต้องบูชาครูกายแก้วที่ตนรับมาจากอาจารย์สุชาติไม่มีแบบนี้แน่นอนเพราะครูกายแก้วไม่ใช่เทพและไม่ใช่อสูรแต่จำกัดความได้ว่าเป็นบรมครูที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เก่งในเรื่องของศาสตร์ทุกศาสตร์และเปี่ยมไปด้วยเมตตาช่วยเหลือมนุษย์ที่มีจิตศรัทธา ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ โดยขอได้เพียงครั้งละหนึ่งเรื่องที่เดือดร้อนจริงๆ เท่านั้น และส่วนใหญ่จะสำลิดผลสำหรับผู้ที่สนใจมากราบไหว้ครูกายแก้ว ก็สามารถมาได้ตามปกติทั่วไป โดยใช้ธูปไหว้และจะถวายผลไม้หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ ส่วนเรื่องที่ขอแล้วสำลิดผลที่สุดจะเป็นการงาน เพราะท่านจะชอบคนที่ทำงานหรือทำมาหากิน เมื่อมีอุปสรรคติดขัดก็จะช่วย แต่ในเรื่องของการให้หวยหรือการพนัน ท่านจะไม่ชอบและไม่เคยให้หวยแต่คนจะไปคิดจินตนาการเองก็สุดแล้วแต่
ค่ะ
เพราะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดเหล่านั้นได้